สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ ฮุนไดพระรามเก้านะครับผมผมวุฒิครับผม
ใหญ่พระรามเก้า น้ำหวานค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็เจอกันอยู่ที่
มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด
นะครับนั่นคืองานมอเตอร์
Expo สองพันยี่สิบ ค่ะ
ครับจัดอยู่ที่เมืองทองอารีนาเมืองทองธานีนะครับ Challenger
หนึ่งหนึ่งสามค่ะ
หนึ่งถึงสามนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็เอ่ออยู่ที่บูธฮุนไดกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็เป็นวันสื่อมวลชนนะ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นวันสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็เป็นวันนี้วันนี้ก็จะเป็นนักข่าวนะครับ มากมายเลยนะมาทำข่าวนะครับ เปิดตัวกิจกรรมของงานมหกรรมยานยนต์ในครั้งนี้นะครับผมอ่าแล้วทีนี้นะครับเอ่อ
แต่
เราก็จะเปิดตัวกันเองเลยนะครับ ก็คือทำลงใส่เพจของเราเลยนะครับ ก็คือจะแจ้งทางเพจทางลูกค้าของเราได้ทราบนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับที่เมืองทองธานีนะครับ มีมหกรรมยานยนต์งาน Motor Expo นะครับจัดอยู่นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นโดนใจมากมายเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับ ถ้าลูกค้ามีส่วนร่วมตั้งแต่ซื้อบัตรเข้างานนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สามารถลุ้นนะครับรถซื้อเอ่อซื้อบัตรแล้วก็ชิงรถนะครับ เป็นอ่า เอ็ม จี นะครับ รุ่นอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ดูรายละเอียดในอีเมลอีกทีหนึ่งในเมลอีกทีนะครับ ในในเว็บไซต์นะ ในเว็บไซต์ของ Motor Expo อีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะดูรถยนต์ฮุนไดตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีซื้อรถชิงรถนะครับลุ้นกับลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย
และ
ซื้อรถชิงรถ
บีเอ็มดับเบิลยู ใช่ไหมคะ
เนี่ย บี เอ็มดับเบิลยู
เมื่อจอง
อ่า เมื่อจองครับรถรถยนต์รุ่นไหนรุ่นหนึ่งนะครับ
ใช้
ก็คือใช้ใบจองนั้นนะครับ ไปลุ้นอ่าร่วมชิงโชคกับรถ
ไปร่วมชิงโชคได้ค่ะ
บีเอ็ม
บีเอ็มดับเบิลยูค่ะ
ดับเบิลยูคันนี้นะครับ ผมก็เป็นรุ่นอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูในเว็บไซต์อีกทีนะครับ <laughs> โอเคก็คือจำไม่ได้นะครับผมอ่า ต่อไปนะครับก็คือเราก็จะมาพาดูนะครับ รถยนต์ฮุนไดรุ่นอ่าว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจัดโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่
รถยนต์ไฟฟ้านะคะ คันนี้เลย
อ่า
จะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ Hyundai Ioniq ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวตามน้ำหวานไปเลยนะครับผม
สำหรับคันนี้นะคะ
น้ำหวาน
มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ โปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ที่เราขยายระยะเวลาให้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยค่ะ โดยที่ราคาคันนี้จากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
และเหลือจำนวนแค่
เหลือจำนวนจำกัดแค่สองคันเท่านั้นนะคะ
สองคันเท่านั้นนะครับ ก็คือหมดแล้วหมดเลยด้วยนะครับ แล้วก็
สำหรับท่านใดที่สนใจต้องรีบจองกันเข้ามานะคะ ก่อนที่จะหมดนะคะ
และ รถไฟฟ้านี่มีแค่สี สีขาวสีเดียว
คันนี้มีสีขาวแค่สีเดียวค่ะ
สีขาวสีเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ถึงแค่
สามสิบเอ็ด ธันวานี้เองค่ะ
ใช่แล้วสองคันเท่านั้นนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ กระแสรถไฟฟ้านี่กำลังมาแรงนะครับ
กำลัง
ความนิยมรถไฟฟ้านี่กำลังแบบยอดฮิตเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อ อ่าเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วผมออกไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะครับ ไปถึงยันศรีสะเกษเลยผมสังเกตปั๊มน้ำมันปตทมากอะไรเงี้ยจุดท่องเที่ยวที่นู่นที่นี่มาก
เออ เดี๋ยวนี้ตามปั๊มใหญ่ๆมีแล้วนะคะ
เริ่มมีแล้วนะปั๊มชาร์จเยอะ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 มากนะครับ ใครที่สนใจตอนนี้นะครับ แล้วโปรดีๆขนาดนี้ อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเลยนะครับผมแล้วต่อไปนะครับไอ้คันนี้มันวิ่งได้กี่กิโลรู้ไหม
คันนี้วิ่งได้แปดสองร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรนะคะต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งค่ะใช่ค่ะ
อ่าต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง โอเค นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับใช้ในเมือง เดี๋ยวตัวไปดูตัวต่อไปดีกว่าที่แบบวิ่งออกต่างจังหวัด
ใช่ เดี๋ยว
แล้วเป็นคันที่ใหญ่กว่านี้นิดนึง
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือรุ่น Kona Electric นะครับผมเป็นรุ่น
Kona Electric ค่ะ สำ สำหรับตัวนี้นะคะ ที่นำมาโชว์ได้แก่ Kona Electric รุ่น เอส อี ค่ะ
อ่ะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรเลยค่ะ
ไกลสุดๆครับ ซึ่งไกลกว่าคันเดิมครับผม
ใช่
แล้วตรงนี้ครับมันจะออกเป็นแบบว่าคันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ใช่
แล้วก็นั่งสบายเดินทางไกลแล้วสุดยอด
ใช่เป็น segment เป็นเอส ยู วีค่ะ
แล้วเป็นไฟไฟฟ้าสองเอ่อไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคันนี้
ใช่ค่ะ
อ่า มีโปรอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะมีส่วนลดอยู่ที่
ส่วนลด สองแสนสี่หมื่นบาทนะครับผมแหมอันนี้ก็โยนกันไปโยนกันมาจำโปรกันไม่ได้แล้ว
หรือเปล่านะ หรือเปล่านะ
อ่า ตอนนี้มีโปรอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นบาทนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ และตัวท็อปผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับตัว
ใช่ค่ะ นอกจากสีขาวยังมีสีฟ้าสีแดงนะคะ สีเทา
มันเขาบอกว่าเหลืออยู่สิบคันด้วยนะ
เข้ม
ตอนนี้นะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็คือต้องรีบเลยโปรโมชั่นนี้จัดถึงแค่เดือน
มกรา
มกราป่ะสามสิบเอ็ดมกรา
มกราใช่ค่ะ
โปรโมชั่นนี้ถึงแค่สามสิบเอ็ดมกราคมเท่านั้นนะครับ
หรือว่า
สองแสนสี่หมื่นบาท
จนกว่ารถจะหมดค่ะ
เยอะมากๆนะครับโดยราคาหนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งล้านแปดแสน
สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันนะครับ แล้วก็ลดไปที่สองแสนสี่นะครับผมอ่านะครับเป็นส่วนลดที่เยอะมากแล้วมีสีขาวอยู่กี่คันนะเฮ้ยเรามีสีอะไรบ้างดีวะ
ห้า มีสีขาวค่ะ
ห้าคัน
ห้าคันสีแดงหนึ่งคัน
แล้วก็สีแดงหนึ่ง สีฟ้า
สีฟ้าหนึ่งคันแล้วก็เอ่อสี
อ่าสีฟ้า มีสีเทา Dark Knight
Dark Knight อะค่ะ เขา เรียก Dark Knight สามคัน
สามคันอ่าจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันนะครับต่อไป
ใช่ค่ะ จะบอกว่ารุ่นท็อปของตัวนี้ก็คือขายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่น เอส อีแอล
โอ้หมดแล้วโอ้ย
ที่วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ใช่ถ้าใครสนใจนะครับต้องต้องรออีกรอบใหม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่าน้อยใจครับก็เอารุ่นนี้ไปใช้ก่อนโปรก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วรถกระแสรถไฟฟ้ามาแรงแล้วรถยนต์ฮุนไดเราเป็นรถนำเข้าจากเกาหลีใต้นะครับผมมีฐานผลิตที่ใหญ่มากลูกค้าสามารถ search ดูในเว็บไซต์ของ Hyundai Thailand ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถยนต์ยอดนิยมนะครับที่นิยมอันดับหนึ่ง
ที่ขายดีที่สุดของฮุนไดนะคะ
อ่าขายดีที่สุดของฮุนไดและนิยมใช้มากที่สุดในประเทศไทยเรานะก็คือ
ฮุนได
รถยนต์ Hyundai เอช
เอชวัน
วันนะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา
เราไปชม
หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน โดยรุ่น Touring
ทัวริงค่ะด้านหลัง
ได้ตามเราไปเลย ตอนนี้นะครับรถ Touring นะครับ ก็เหลือน้อยมากเลยครับ มีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้ามีรถเลยในตอนนี้รับได้เลยก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เงิน
สีบรอนซ์เงินนะคะ
มีสีดำตอนนี้หมดนะครับ แล้วก็รอรถเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะนำเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ แต่เรามาดูมาพูดถึงรถที่มี คือใครสนใจรถยนต์รุ่น Touring ในตอนนี้นะครับ ก็คือ อ่ะใครสนใจในรุ่นรุ่น Touring ในตอนนี้นะฮะก็คือสามารถจับจองได้เลยแล้วออกรถได้เลย ก็คือพร้อมใช้เลยก็คือเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับราคาหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ ผมหายใจไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> หอบนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันเลยดีกว่า รุ่นนี้มีโปรโมชั่นอะไรมั่ง โปรโมชั่นอะไรมั่งน้องน้องหวานบอกบอกเราหน่อยบอกหน่อย
ไม่ มี
เอาโปรโมชั่นอ่า
บัตรน้ำมันเหรอ
ลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าลูกค้าเก่ามีส่วนลดให้เท่าไหร่
อ๋อ ลูกค้าเก่าอยู่ ลูกค้าสำหรับลูกค้าเก่านะคะ มีส่วนลดให้อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
โอเคนะครับสำหรับข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจแพทย์อะไรต่างๆนะครับ ก็มีส่วนลดให้อยู่ที่
สองหมื่นบาทค่ะ
สองหมื่นบาทนะครับอ่าแล้วโปรโมชั่นอื่นๆนะครับ ก็แชทเข้ามานะครับ เดี๋ยวคุยกันโปรโมชั่น
รายละเอียด
แน่แน่แน่ๆเลยนะครับฟรีประกันชั้นหนึ่งแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ รุ่น Touring นะครับเผินๆนะครับ เป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ ผมก็จะออกแบบมาเป็นแบบเอ่อคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ภายในนี้ก็จะตกแต่งออก เอ่อจะเหมือนกันกับรุ่นอื่นนะครับ แต่ว่าภายในนี่จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ก็เป็นราคาเริ่มต้นที่เหมาะสมนะครับ
ใช่ค่ะ
สมสมราคานะครับ ตัวต่อไปเราจะไม่พูดในถึงของรุ่นตัวกลางนะครับ เป็นรุ่น Elite นะครับ Elite นี่ก็จะอยู่ด้าน
นี่
ด้านด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูสีใหม่กันเลยเป็น Steel Graphite นะครับ ที่เขานิยมใช้กันอยู่นะครับ ตอนนี้
ใช่ค่ะลูกค้า ไม่ใช่พ่อค้าสงสัย
โอเค แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงรุ่น Elite นะครับ รุ่นที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสี Steel Graphite นะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อค้า
เป็นสีเทาสีใหม่นั่นเองนะครับ ที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ที่นิยมกันตอนนี้นะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นของแถมอีกมากมายประกันชั้นหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบทักแชทเข้ามา มีโปรโมชั่นอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้แค่บอกเป็นแบบน้ำย่อยน้ำย่อยนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็รุ่น The Look นะครับที่มาในงานนี้นะครับ ก็จะเป็นในรุ่น The Look ตัวนี้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกันกับรุ่น Elite นะครับ ต่างกันนิดนึงนะครับ ของแถมก็จะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รับรถเลยเนี่ยต้องรีบทักเข้ามารถสองรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นดีก็จริงนะครับ แต่ว่ารถเหลือน้อยแล้วนะครับ ใครช้านี่ก็อดเลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆอย่างเงี้ยไม่ได้จัดขึ้นบ่อยๆนะครับ ยังไงก็รีบเลยอ่ะต่อไปนะครับก็จะพูดถึงรถยนต์ของเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นรุ่น Grand Starex นะครับ Grand Starex ของเราจะมีอยู่สองตัวด้วยกัน คือ Grand Starex รุ่นพรีเมียมและ Grand Starex วี ไอ พี นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูที่ Grand Starex รุ่นพรีเมียมกันเลยนะครับ ราคานะครับ เปิดตัวอยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ จับอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ในรุ่นของ Grand Starex นะครับ ทั้งรุ่นพรีเมียมแล้วก็รุ่น วี ไอ พี เลยนะครับก็มีเช็คระยะ
ค่ะ คูปองค่าบำรุงค่าบำรุงรักษาค่ะ
ค่าบำรุงรักษาหรอ เป็นค่าบำรุงรักษานะครับการเช็คระยะนั่นแหละเหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็ค่าบำรุงใช่ จะเหมือนกันค่ะ
อ่าฟรีให้
ห้าปีค่ะหรือหกสิบเดือนนะคะ
ห้าปีเลยนะครับจำกัด อ๋อหกสิบเดือนห้าปีหรือหกสิบเดือนนะครับก็คือลูกค้าต้องเข้าเช็คตามระยะเป๊ะๆนะตรงนี้
ใช่ค่ะ มาพร้อม ใช่ค่ะ
อ่า เงื่อนไขตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นของแถมอย่างอื่นได้ไหม ติ๊กตักติ๊กตัก
ได้ได้ค่ะ <laughs> อ่าอ่า
งาแชทแชทแชทอ่ะอ่าโอเค ก็ได้เหรอได้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรนะครับเรามาคุยกันอีกทีนึง นอกเหนือจากนั้นนะก็มีคูปองนะครับ ส่วนลดน้ำมันนะครับ คูปองน้ำมันเนาะ
ใช่ค่ะมูลค่าสามหมื่นบาทค่ะ
สามหมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจมากนะครับ
ใช่ค่ะ
มูลค่าตรงนี้นะครับ แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหม ไม่บอก <laughs> ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
<laughs>
โอเคต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูอ่ะ Grand Starex ในรุ่นอ่าพรีเมียมนี่ก็จะเป็นแบบรถเจ็ดที่นั่งนะ ผมลืมบอกเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างกับ เอช วัน นะครับ ตรงที่แบบจำนวนเบาะที่นั่งนะครับเจ็ดกับสิบเอ็ดนะครับ ราคาก็ต่างต่างกันนะครับ แล้วก็การจดทะเบียนก็จะแตกต่างกันนะครับ ใครที่สนใจรถครอบครัวแบบอ่าที่แบบนั่งสบายแบบ วี วี ก็แนะนำเป็นนี่เลยนะครับ Grand Starex นะครับ ตอนนี้มีโปรเด็ดมาก ส่วนใครที่ต้องการครอบครัวที่แบบนั่งเยอะนะครับก็เป็น เอช วัน นะครับ ส่วน เอช วัน เนี่ยมันจะเป็นแบบ ราคาไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานนะ ค่อยมาเลือกค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรุ่นของ Grand Starex วี ไอ พี นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหญ่ของพี่ใหญ่ของอ่าฮุนไดเลยนะครับ
ขึ้นไปนั่งเลยหวาน
ครับ
อุ้ย
ครับ
แม่
ตัวที่ไปโชว์ในงานก็จะเป็นสีดำนะครับ
ไป
Grand Starex วี ไอ พี นะครับ
สบายมากเลยค่ะ
ที่มันแตกต่างมันแตก มันแตกต่างจากอ่า รุ่นรุ่นพรีเมียมเนี่ยความแตกต่างของมันก็อยู่ที่ตรงไหนน้องหวานบอกเลย
คอนโซลค่ะ
อืมคอนโซล
โดยจะมีทีวีขึ้นจากตรงนี้นะคะ
เป็นทีวีขนาด
ยี่สิบสองนิ้วค่ะ
ว้าวนะครับทีวีขนาดเป็นแบบ
ค่ะ
home theater เลยนะครับ
ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่นะ
คือใครต้องการแบบสบายๆแบบว่านอนอยู่บนรถไม่ลงไปนอนที่บ้านนี่ก็แนะนำเลยนะครับมีทีวีขนาดไหนดูหนังฟังเพลงได้เลย
<laughs> สบายมาก ตัวเบาะ
นะครับสบายมาก
ตัวเบาะก็จะปรับไฟฟ้า
นะฮะ อ่าก็ปรับเบาะนั่นก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ เหมือนกันกับรุ่นพรีเมียมแหละครับเบาะปรับไฟฟ้ายกน่องไฟฟ้าเอนหลังไฟฟ้านะครับใครที่เคยดูอยู่นะครับก็น่าจะทราบดีนะครับ
ใช่
ส่วนวันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ มันจะยาวโปรโมชั่นนี้ก็จะเหมือนกับรุ่นพรีเมียมแหละครับแต่แตกต่างนะครับ ตรงที่ว่ารถคันนี้นะครับ คือราคามันแพงกว่ากัน ห้าหมื่น ตรงที่คอนโซลเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดของแถมเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยก็ได้แจ้งไปเรียบร้อยนะครับ ก็คืออ่าเช็คระยะฟรีนะครับ เป็นบัตรนะครับ เป็นบัตรอ่าให้เป็นบัตรคูปองเช็คระยะนะครับห้าปีหรือหกสิบเดือนนะครับ แล้วก็มีบัตรน้ำมันคูปองน้ำมันสาม
ประมาณ
สามหมื่นบาทนะครับ แล้วก็เป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับของแถมอย่างอื่นนะคุยรายละเอียดนะครับ แล้วก็ที่สุดในไฮไลท์ในงานนี้เลยนะครับ Motor Expo สองพันยี่สิบ ที่เปิดตัวนะครับ ก็คือรุ่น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 
Impressive ค่ะ
ไม่ได้ยินเลยรุ่นเลยนะ
Impressive ค่ะ
Impressive นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Impressive นะครับ
<laughs> Impressive ค่ะ
ความพิเศษของ
เขา
Impressive มันเป็นยังไงอะไรนะครับ เดี๋ยวให้น้องน้ำหวานพาไป
ใช่
ไปเลย
ก็จะเป็นคันนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น เอช วัน อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่ผลิตมาแค่ สองร้อย คันนะคะ ทั่วประเทศ ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือจะได้รูปลักษณ์ที่เหมือน Grand Starex ค่ะ ก็คือมีสีขาวนะคะ
อุ้ยมีมีอะไรบ้างครับที่เหมือน Grand Starex ครับ
แล้วก็ความ อ่ารูปลักษณ์ภายนอกค่ะ จะเหมือน Grand Starex
สีขาวแล้วก็
มีสีขาวค่ะ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ
อืมสิบเจ็ดเหมือน Grand Starex เป๊ะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วก็
และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะมีกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีขาวสลับโครเมียมนะคะ
อืม
เหมือนกับเอ่อรุ่น Grand Starex เลยค่ะ
ขับไกลๆนี่นึกว่า Grand Starex เลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเป๊ะเลย ไม่มีตรงไหนที่ต่างกันเลยนะครับ
ใช่
ตรงที่ต่างก็คงถ้าถ้าจะเห็นจริงๆก็คงแบบ
ใช่
เออต้องสังเกตข้างในนะเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งเออถึงจะรู้นะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับ Grand Starex อยู่ที่ราคาสองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ แต่คันนี้ล้านหกสองเก้าต่างกันอุ้ยเยอะมากเลยหกเจ็ดแสนน่ะ
เยอะมากๆเลยค่ะ
ต่างกันมากเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นจะเน้นแบบนั่งสบายอันนี้ก็จะเน้นแบบนั่งเยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ
ใช่
ว่าออปชั่นเนี้ยพิเศษอะไรยังไงบ้างนะครับ <laughs> โอเค
สำหรับ สำหรับด้านในนะคะ อย่างแรกที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือลายเบาะตัวนี้จะออกแบบแนวสปอร์ตนะคะ อืม จะไม่เหมือนกับรุ่น เอช วัน นะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาไฮไลท์เลยค่ะ อยู่ที่ด้านบนนี้เองค่ะ จะมีซันรูฟคู่นะคะ สองตำแหน่งระหว่างผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ อ่ะต่อ
อ๋อ โอเค นอกเหนือจากนั้นนะครับ ความพิเศษนะครับ ก็คืออ่าถ้าพูดถึง เอช วัน เนี่ย รถ สิบเอ็ด ที่นั่งมันจะมีแค่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้น Touring Elite Deluxe นะครับ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่น Impressive M รุ่น Impressive ที่ขึ้นมาในรุ่นนี้ราคาล้านหกสองเก้ามันจึงมาเสียบตรงกลางระหว่าง Elite กับ Deluxe เลยล้านห้าสองเก้าคันนี้ล้านหกสองเก้า Deluxe ล้านเจ็ดสองเก้าอยู่กึ่งกลางกันเลยนะครับ แต่ความพิเศษที่มันเหนือกว่า สอง รุ่นนี้ก็คือเป็นสีขาว ซึ่ง ใครอยากได้สีขาวเนี่ยต้องซื้อ Grand Starex นะ แต่ไม่ต้อง Impressive ตัวนี้ให้สีขาวมาเลย กระจังหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ Grand Starex เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กแบบ Grand Starex นอกเหนือจากนั้นนะที่มันเหนือกว่านะครับ ราคาล้านหกสองเก้าเนี่ย จอเนี้ยจอหน้าแบบจอสัมผัสเลยขนาดเจ็ดนิ้วเป็นของ Pioneer นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะก็เป็นแบบ Push Control แล้วนะครับไฟหน้าออโต้เหมือนกันเลยแอร์ก็แอร์ออโต้เกียร์เนี่ยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ตั้งแต่ล้านสามนับยันตัวท็อปเหมือนกันเลย แล้วนอกเหนือจากนั้นนะจอนี้นะครับยังลิงก์มาให้กับจอด้านหลังนะครับ จอด้านหลังเนี่ย นะก็จะเป็นจอขนาด L จอ แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สามารถเล่นลิงก์กับจอด้านหน้าได้ด้วยนะครับ หรือจะเล่นแยกก็ได้นะครับ นี่ก็คือความพิเศษของรุ่น Impressive นะครับ ถามว่าแล้วมันต่างอะไรกับรุ่น Deluxe อะมันต่างอะไรกับรุ่น Elite อะอ้าว ก็เราต้องพูดเลยว่าลูกค้าถ้าชอบความพิเศษ ตรงที่แบบว่า
ไม่เหมือนใครนะคะ
ถ้าเออไม่เหมือนใครนะครับ แล้วมันมีจำนวนจำกัดแค่ สองร้อย คัน
ใช่ค่ะ
อืม ก็แนะนำอันนี้เลย ถ้าชอบอะไรที่แบบไม่เหมือนใครแล้ว limited มองไกลๆผมนึกว่า Grand Starex ด้วย ไม่เชื่อลองมาดูนะครับ เปรียบเทียบกันเลยนะครับ Grand Starex กับรุ่นนี้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นอ่าถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยอยากได้แบบประตูไฟฟ้า ถ้าอยากได้ประตูไฟฟ้าก็แนะนำเป็นตัวท็อปเลย Deluxe ก็ได้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ชมนะครับ บรรยากาศของบูธฮุนไดบนอ่า Challenger หนึ่งและสามนะครับ ที่ Impact Mod ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ อ่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วโปรโมชั่นของรถแต่ละรุ่นเราก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะอยากที่อยากซื้อรถในช่วงนี้กับโปรโมชั่นดีๆในงานนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เข้ามาจองในงานก็จะมี booking trip ให้ด้วยนะครับ booking trip ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อรู้สึกว่าของหรูนะพรีเมียมของฮุนไดเลยนะครับ
ชุดชาวชงชาค่ะ
ชุดชงชานะครับ ชงชาชาจากเกาหลี ชาจากเกาหลีด้วยนะครับ เป็นชาเกาหลีเป็นชาแบบอืมสุดยอดนะครับหอมหอมมากนะก็อ่าลองมาชมบรรยากาศภายในงาน แล้วก็ชิงเอาเอาใบจองไปชิงกับลุ้นลุ้นกับอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกคันหนึ่งนะครับเผื่อได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใครจะไม่รู้นะครับ ว่าเอาเราอาจจะดวงดีก็ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสนามทดลองขับนะครับ ก็เป็นสนามขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งทดลองในแบบสมรรถนะของรถแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกการขับอัตราเร่งอัตราการหักเข้าโค้งเข้ามุมนะครับ ทุกอย่างครบอยู่ที่นี่เลย โดยที่มีเจ้าหน้าที่ครับพา test รถนะครับ ก็คือมีความรู้และทักษะนะครับมอบความรู้นี้ให้แล้วก็จะพาเป็นคนพา test แล้วก็แนะนำวิธีการ test นะครับ ที่ถูกต้องรับรองไม่เกิดอันตรายนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากที่จะเข้ามาที่นี่นะครับ ก็ไปพบกันอยู่ที่ฮุนไดโชว์รูมฮุนไดนะครับ พระรามเก้านะครับ ก็ไปพบกับเราได้ครับ มีเซลล์นะครับ และที่ปรึกษาการขายทุกท่านนะครับ อยู่ที่ศูนย์ฮุนไดนะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ หรือสามารถติดต่อหาเราดูที่เบอร์ ศูนย์สอง
สามหกเก้าสองสี่สองสี่ค่ะ
นะครับ ติดต่อฝ่ายขายโดยตรงกด
หนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่ง นะครับผม โอเค งั้นวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่หรือใครสนใจนะครับ ก็แชทเข้ามาในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครสนใจกับวิดีโอของผมบ้างนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ
เออวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ